ของมาส่ง ใครวะ ของใครวะเนี่ย อ้าว แอบมาอยู่ใต้โต๊ะ เอาไหมเนี่ย อะไรเนี่ย หน้าตาเหมือนกันเลย ดูดิเอาไหม แกะไหมแกะไหมแกะไหม แกะไหมลูก พี่แมงปอส่งมาให้อ่ะ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เร็วๆ อ่ะ นั่งลง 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 มันยังไม่มีกลิ่น ได้กลิ่นแล้ว แต่ยังไม่ได้กลิ่นเลย อ้าว นั่งลง ทำอะไร นั่งลง นี่ของพี่แมงปอ พี่แมงปอส่งมาให้ ยี่ห้อนี้ อยากจะรู้ไหมว่ามันจะกินไหม โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย นั่งลง นั่งเป็นไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 มาตรงนี้มันใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทำยังไง สวัสดีครับสวัสดีไง เออถึงสวัสดีครับ อ่ะงี้นี่เร็วๆ จะเอาไหมเนี่ย มาสวัสดีครับ จะหวัดดีไหมสวัสดี จะกินไหมเนี่ย กินไหมอ่ะให้ดมดู นี่ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับไหม อ่ะสวัสดีครับ เต้าหู้ หนึ่งสวัสดีครับ จะกินไหม สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับอ่ะ
Okay.
มันไม่เหมือนสติ๊ก กินยังไง แกะให้ อร่อยเขาละ